ย้อนหลังกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีคนที่ดูย้อนหลังกันด้วยนะครับ เย้ หน้าจอคงปกติแหละเนาะ
아침은 무사하오. 간밤 동안 잊어버린 것 하나 없이. 아침은 무사하오.
วันนี้เรามาอยู่กันใน Limbus Company นะครับ โอเค ก็มาเล่นกันเลย เรายังไม่เล่นอีเวนต์แล้วกัน เพราะว่า ยังเล่นบทแรกยังไม่จบเลย คือมันไลฟ์มันก็อย่างนี้แหละ มันไม่ค่อยมีใครดูนะ โอเค อีสั่ง ฟาวส์ โอเค โอ้ ป้าอิสมาเอลผม เอาไว้เหมือนเดิมได้แหละ โอเค มา ด่านบอส แน่แน่ มา
길게 끌 거 없어. 바로 간다.
มา เสียงฮิตคลิป โอเค ด่านนี้น่าจะด่านบอส ดันเต้
이시라. 여태까지 만난 것들과는 다 른 느낌이 들지 않나요?
อ่านไม่ออก ไม่ใช่อ่านไม่ออกหรอก มัน แปลยากไปนิดนึง
네. 황금가지가 뿌리내린 환상체가 있을 거예요.
그래도 다 온 모양이구만.
그레고르 씨,
โอ้แบตต่ำกว่า 20แต่เราจะดูเราจะเล่นต่อ
버 스로 돌아 가면 카론 한테 지도 보는 법을 알려줘도 될까요?
ยูริ
응, 그래, 그래. <laughs> 카론이 좋아할 거야.
그럴 리가요.
ซินแคร์อะไรอ่ะ
돌아갈 곳이 있다는 건 좋은 거네요.
อันนี้ใช่ด่านบอสปะเมื่อกี้มันเป็นบอสเลย โอเค ถ้าถามว่าพูดเบาทำไม คือเมื่อกี้เพิ่งไปอัดเกมกับเพื่อนมา แล้วคือเจ็บคอมาก เจ็บคอแบบเจ็บสัสๆเลย อะไรเนี่ย กูต้องมา What the fuck Golden Apple What the hell อ๋อลืมไปใช่นี่ไม่ได้
좋은 전략이네요. 가보죠.
มา เอาวินเลดไปแดก มาตีกับแอปเปิลทองก็งี้ แล้วคือแอปเปิลทองแม่งมาได้ไงก่อน อ่าฮะ แล้วก็ เอ้ยไม่ ตรงนี้
좋은 전략이네요.
โอเค เกมมันก็เล่นยากอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นน่ะ คือแอนิเมชันมันดีนะ เนี่ยดูดิ ดูลื่นดิ โอ้โห อ่ะ โอเค โอเค เกมมันดูแหลกๆไงไม่รู้แฮะ มันไม่ค่อยลื่นอะ หรือเป็นงี้หรอ โอ้ติด stagger แล้ว งั้นเอา damage ไปแดก ชิวๆเลยฮะ กด damage กับ win rate เนี่ย ถ้าจะแพ้ก็แค่กด win rate แค่นั้น เกมนี้ง่ายนิดเดียวฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าใกล้ชนะก็แค่กด win rate แต่นี่มึงเอา damage ไปแดก มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ตอนนี้ Apple the Apple Body Bro and the Raging Food อะไรเนี่ย Apple เนี่ย อ่ะ โอเค Oh my god what the fuck is this โอ้ กูว่านี่น่าจะคือบอสที่แท้จริงแล้วล่ะ มา อะไร เฮ้ย อะไรยูริ เกิดอะไรขึ้นกับยูริ ฉันสามารถช่วย sinner คนอื่นได้ แต่อะไรอะ แต่ไม่ใช่กับยูริเหรอ เสียงแบบ แปลกๆอะ ไอ้เชี่ย ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เพิ่งเห็นหน้า อ่ะ เอา win rate ไปแดกก่อน รอบแรก อิสมาเอล <coughs> มา ใกล้จะจบบทแรกแล้ว เออ เรียบร้อย อย่าตายนะเฮ้ย โอเค สะท้อน นั่นไง โอ้ โอ้ สวย อืม เทิร์น6เลยเหรอ งั้นเอา damage ไป อัดเข้าไปรัวๆเลย อัดเข้าแล้วอัดและไม่อัดเข้าไปในจุดเดียวกันหมดเลยไง Turn 7 turn 7เลยเหรอ มานี่ โอเค อะไรเนี่ย แจ้งเตือนอะไรมาเนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้บิลิบิลิเนี่ย แม่งแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้แม่งโรคจิตชิบหายเลย แม่งแอปเถื่อนชัดๆกูจะไปลบละ อ่ะ
자, 간다.
ตีไปเลย ลูกรักของฉัน ลูกรักของนันเต้ เออ ดัน แอนิเมชันอย่างจ้าบอะ เดี๋ยวนะ ทุกคน รอผมแป๊บหนึ่ง โอเค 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 กลับมาละ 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 โอเค มาต่อ ต่อ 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 อัดกันเข้าไป ใช้มิลเลตไม่ให้มันจบๆไป ไปเลยดอนลูกรัก ดอนกิโฮเต้นี่คือลูกรักผมเลยนะเอาตรงๆ ไอ้เหี้ยมันไหลไปตี <laughs> แอนิเมชันงบน้อยอะเนี่ย โอเค ระหว่างนี้กูดูทีวีไปด้วยแล้วกัน มา turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาวิลเลจไปแดกไอสัตว์ เจอวิลเลจไปมึงตายแน่ ทำไมค่า PS น้อยจังวะเมื่อกี้ โอ้ ไอ้เหี้ยอิสมาเอลติด stagger เลย โอนไม่อิสมาเอลติด stagger มึงเอาวิลเลจกูไปแดกเลยสัตว์ มึงทำพวกกูเพราะฉะนั้นมึงเอาวิลเลจไปแดก และตายซะ เรียบร้อย ตายแล้วยัง อิว มันคืออะไรอ่ะ มันคือ Golden Ball เหรอ
저 혹시 limbus company에서 오신 분들 맞나요?
ฟังฉันสิพวกนาย ลิมบัสพวกนายมาจาก limbus company ใช่ไหม ยูริแล้วเธอโอเคเหรอ อะไรอะ
버스로 돌아가면 카론한테 알려줘도 될까요?
อุ้ย เสียงนั่นดูเป็นสภาพเสียงที่ไม่โอเคเลย อิว ไม่ยูริยูริแตกแล้วยูริตายแล้วโอ้ไม่ยูริตาย โอ้ no ยูริตายแล้ว ไม่ มึงทำยูริกู มึงตาย อีกก็ ยูริ อ่าฮะ ฉันคิดว่านายน่าจะพูดถูกนะเพื่อน
죽고 싶지 않았어요.
ฉันยังไม่อยากตาย แต่มึงตายแล้ว ฆ่าเธอซะเกโก
그 누구도 죽고 싶어 하진 않았어요.
ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากตาย โอเค ตัดมันเลย นันเต้บอก โอ้โห เกโกแม่ตะโกนเลย
죽기 싫어요.
อ่า
여자를 놔줘. 아니면 대응 공격을 하겠다.
โอ้
팔을 잘라줘. 어서! 다시 말한다. 놔주지 않으면
คือมันเป็นภาษาหรือภาษาเกาหลีเนี่ย มันคือภาษาอะไร อันนี้คืออดีตของไอ้นี่เหรอ
괜찮으십니까?
อะไร ไม่เข้าใจ สคริปต์เลยได้ไหม ไม่จะดู เกมพวกเนื้อเรื่องนี่กูชอบนะ
그레고르 과장님, 항상 존경하고 있습니다.
존경하지 마. 난 내가 원해서 참전한 것도 아니야.
อือฮึ
그럼 난 도대체 어쩌라는 거예요? 살아남은
그냥 살아가, 제발. 우리가 원해서.
끝에 끝에서 결실을 목전에 두고 멈추다.
เสียงใครพูดเนี่ย
실로 뭐 우리야 좋지. 잡지 않은 기회는 유찰될 뿐.
เอ้ย นูแอนวอย โนริหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ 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 โอ้ยูริหัวตกพื้นเลย แอะ เฮ้ย นี่มึงยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยยูริ เชี่ย
생각보다 좀 작다.
ยูรินี่มึงยังรอดเหรอเนี่ย
난 헤르만이라고 해. 앞으로 자주 보게 될 거야. 우리는 가지가 필요하고 너희는
โอ้ยเสียงเริ่มแหลกแล้ว
물론 지금은 황금까지
บลาบลาบลา
나의 번. 이것이 그대가 선택한 길이오. 맞아. 이젠 면
โอเคข้ามไปเลยแล้วกัน อะไรเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยมีเอาโทด้วย ไอ้สัตว์ โปรเจกต์มูน มีเพลงประกอบด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ใช่เพลงที่ เขาร้องกันปะ โอ้จบบทหนึ่งแล้ว เพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เรากดข้ามแม่งเลย กลัวมีลิขสิทธิ์ไอ้สัส โอเค บทเลขก็จบไปแล้ว ลืมบอกไปเลยนะครับว่าผมเคยเล่นในเกมนี้มาก่อนแล้ว ก่อนที่จะมาไล่เกมนี้ด้วยซ้ำ มา จะไปบทสอง คันโตสองมาเลยจะถึงคันโตสอง
솔직히 이번엔 좀 잘한 것 같네요.
ชนะ โอเค อิสมาเอลทำ damage เยอะสุดสินะ โอเค บทใหม่ unlock แล้ว ใช่ไหม อ๋อ อะไรเนี่ย โอเค มีอะไรให้ทำอยู่ไหมนี่ Windows ซินเนอร์ อ๋อนี่ไงคันโต้2อะไรคือลานารีวะ มันมีให้สุ่มตรงไหนวะ เห็นเขาสุ่มกันนะ สุ่มกันตรงไหนเนี่ย จำได้ว่าเคยสุ่มอยู่แต่ จำไม่ได้ว่าสุ่มตรงไหน กูสุ่มตอนไหนวะ นี่ไง อ๋อ ฟาวส์ เฮเกอร์ อ๋อ อันนี้ตู้ธรรมดา อ่ะ เอานี่ก่อน มา โอ้
비웃지 마세요. 저도 좋아서 이딴 걸 입었겠어요?
อิสมาเอล ว้าว แม่ตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลย น่าจะเอาไปส่งเฟานะ โอเค โอ้แหลกชิบหาย เอาตู้ธรรมดาได้ปะ ตังหมดเรียบร้อย โอ้ สีทอง
이상이요.
อีซัง ตัวเดียวเองเหรอ ไอแซด โอ้ มันช่าง เป็นอะไรที่ ทรมานจิตใจกูซะเหลือเกิน เร็วๆๆโอ้ กูเกลียดอีเกมบ้านี่เป็นบ้าเลยว่ะ กาชาแม่งเกลือเท่าคุกกี้รันเลย มาอีกรอบนึง เฮ้ย โอ้ ไหนเขาบอกว่าถ้าสุ่มได้จะไม่มีโอกาสได้สุ่มซ้ำไง อ๋อ เขาบอกว่านี่คือเกมกาชาที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ โอ้
선배가 아니잖아.
ฮิตคลิป มา ไม่เหลือละ กูไม่เหลืออะไรละ กูจน เรียบร้อย เออ อ่ะ ก็ ปิดไลฟ์ โอเค ไม่มีอะไรทำละ ปิดไลฟ์เรียบร้อย จะไปพัก เออ